สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสวัสดียามเช้าเช้าวันพฤหัสบดีที่ 9 พฤศจิกายน พศ 2566 กับการวางแผนการเทรดทองคำนะคะสำหรับกราฟทองวันนี้ค่ะ จบด้วยแท่งแดงนะคะ เป็นแท่งที่มีแรง sell ค่ะเมื่อวานค่ะ กราฟทองนะคะทะลุ area แนวรับ H4 ลงมาที่ราคาปัจจุบันราคา 1949 1950 มาแตะเรียบร้อยแล้วนะคะเทรดเดอร์ ต้องบอกว่าโซนนี้คือโซนแนวรับของ Time Frame Day ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เดิมนั้นเป็นแนวต้านค่ะ ปรากฏว่ากราฟทองค่ะ พุ่งทะยานไปเหนือต้านต่อไป และตอนนี้โยกมาถึง area แนวรับนะคะ ซึ่งตัวนี้ของกราฟทองค่ะ ต้องบอกว่าเป็น area แนวรับทั้งหมดเลย แนวรับในส่วนของนะชุดของแท่งเทียนชุดนี้ด้วยค่ะ และก็จะเป็นแนวรับในส่วนของ นะคะราคาเดิมที่เคยผ่านขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าวันนี้น้องทองจะลงไปแต่ราคาเท่าไหร่ เวลาก็แพมขานแนวรับ สิ่งที่เราต้องรอคือรอจังหวะเข้า buy นะคะทุกคน แต่ถ้ากราฟไม่ใช่รูปแบบการ buy ไม่ใช่ pattern การ buy เราก็แค่จะไม่ได้ buy นะคะ ไปดูที่ Time Frame H4 ค่ะ Time Frame H4 จะเห็นได้ว่ากราฟทองนั้นนับจบด้วยแท่งเขียวเมื่อเช้าค่ะ แต่ว่าเป็นเขียวที่สั้นกว่าแดงเพราะว่านะเป็นรูปแบบของกราฟที่มีแรง sell นะคะ ยังไม่สามารถยืนเหนือแนวต้าน Time Frame M1 แล้วก็ M5 ขึ้นไปได้ จึงทำให้กราฟมีโอกาสดันราคากดลงมานะ เมื่อวานค่ะ กราฟไปเกาะกลุ่มอยู่ตรงนี้ค่ะ ไม่สามารถยืนเหนือราคา 1970 ขึ้นไปได้ทำให้กราฟกดราคาลงมาที่ราคาแนวรับ 19 นะคะ 50 1948 โซนนี้ วันนี้ตรงนี้ก็แพรมองว่ากราฟทองคือแนวรับทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็อยู่ที่ว่ากราฟทองจะขึ้นตอนไหนยังไงนะ ไปดูที่ Time Frame H1 Time Frame H1 นั้นยังมีแรงลงต่ออยู่ ย้ำ Time Frame H1 นั้นยังมีแรงลงต่ออยู่นะคะ pattern ของกราฟค่ะ เมื่อวานในส่วนของตรงนี้จะเห็นได้ว่ากราฟทองนั้นนะคะ มีแรง sell แล้วก็ไม่สามารถยืนเหนือราคา 70 ได้จึงทำให้กราฟทองไหลลงมาฝั่งนี้นี่คือ pattern การลงค่ะ แล้วกราฟทองตรงนี้ค่ะ มีแรง buy มาก็จริงแต่ไม่สามารถยืนเหนือ M5 ได้ซึ่งโค้ชแพมก็เล็งอยู่ และเมื่อวานมีข่าวเฟดแต่ไม่สามารถยืนเหนือราคา 70 ไปได้จึงทำให้กราฟทองเทลงกลับมาก็คือมีการขายต่อเนื่องนั่นเองค่ะเทรดเดอร์ดังนั้นในส่วนของวันนี้นะคะโค้ชแพมขอเช็คแนวรับนิดนึง ถ้าเช้าวันนี้กราฟทองไหลลงมาเรื่อยๆนะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้ากราฟทองไหลลงมาเรื่อยๆ ทะลุ 45 กับ 40 มาได้ จะมาที่ราคา 30 และ 35 นะ ซึ่ง 30 และ 35 ก็แพมมองว่าถ้าไม่หลุดราคานี้ก็จะต้องมีการถอดไส้กลับ ย้ำมีโอกาสถอดไส้กลับนะคะ แปลว่าอะไร 30 35 โซนนี้จะกลายเป็นแนวรับ ถ้าทะลุ 40 45 ลงมาได้จะทะลุมาที่ 30 และ 30 นะคะ ถ้าลงไม่ได้จะต้องขึ้น ดังนั้นวันนี้จุดที่หน้า buy ก็คือจุด 3035 นะ แล้วโค้ชแพมควร sell มาไหมเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลายคนก็ถาม จริงๆแล้วมันคือแนวรับ H4 ค่ะเทรดเดอร์ ตรงนี้นะ แนวรับ H4 เนี่ยเราต้องมองฝั่ง buy ถ้า pattern ของกราฟยังไม่ใช่ฝั่ง buy เราอย่าเพิ่งไป buy นะคะเพราะก็แค่จะไม่ได้ buy ก็แค่ไม่ได้ออเดอร์และไม่เสียตังค์และถ้ากราฟขึ้นเมื่อไหร่โอเคนั่นเราคือได้ตังค์โค้ชแนวรับเราเข้าเลยไหมไม่ต้องอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าถ้าแนวรับอยู่แต่ว่า pattern ของกราฟมันไม่ใช่ pattern การขึ้น อย่าเฝ้าเข้าไป ถ้าเรารีบร้อนปุ๊บเราจะเสียตังค์นะ ดังนั้นต้องอ่าน pattern กราฟก่อนเข้า เพราะว่าการที่กราฟไปเจอแนวต้าน weak ค่ะ แล้วย้อนลงมาขนาดนี้แปลว่าอะไร เขามีแรงฝั่ง sell เนื่องจากแนวต้าน weak ทรงนี้ของกราฟค่ะนะคะเขาเรียกว่าไปแตะ pattern ของกราฟทรง weak จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะเป็น pattern การนะคะ sideway แล้วขึ้น พอขึ้นไปปุ๊บค่ะ จะมีการย่อลงมาทดสอบแนวรับ และถ้าแนวรับลงไม่ได้ก็จะดันราคากลับในส่วนของ time frame week นะดังนั้นโค้ชแพมจึงให้ไอเดียว่า งั้นเดี๋ยวเรารอจังหวะเข้า buy ก็นี่แหละโซนแนวรับนะ แต่ pattern ทั้งหมดต้องรอก่อน โดยเฉพาะนะคะ VIP โค้ชแพมแนะนำว่า ถ้าไม่ใช่ระบบการเทรดเราจับแล้ว ถ้าไม่ใช่ฝั่ง buy มาแน่นอนก็เป็นฝั่ง sell เราจะแค่ไม่ได้ buy และเราจะแค่ไม่ได้มีออเดอร์ และเราก็แค่ไม่ได้ตังค์หรือไม่เสียตังค์ในวันนั้น ดังนั้นพอร์ตเรายังอยู่เราจะสามารถทำกำไรในวันต่อๆไปได้นะถ้าไม่ตรงระบบการเทรดไม่ตรงวิธีการเทรดแนะนำว่าอย่าเทรด ถ้าตรงเมื่อไหร่คุณจะได้ตังค์อันนี้ก็แนะนำกันไว้นะคะ ในส่วนของ time frame H1 ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเช็คแนวรับก่อนเนาะ ในส่วนของ time frame H1 ค่ะ เนื่องจาก time frame H1 เนี่ยเห็นได้ว่ากราฟมีการกดราคาลงไปเรื่อยๆ และถ้าสมมติว่ากราฟลงไปแล้วก็ลงต่อไม่ได้ก็จะดันราคากลับนะคะ ไปดูที่ M5 จะเห็นรายละเอียดว่านั่นไง M5 เนี่ยยังยืนเหนือ M5 ไม่ได้เนี่ยแปลว่าอะไร ก็นะคะมีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่จะกดลงไป แต่ว่ามันเป็นโซนแนวรับเราต้องรอจังหวะเข้า buy ถ้าไม่ใช่ก็แค่ไม่ได้ buy นะคะ โอเคนะคะ อัปเดตกราฟทองหรือว่าวางแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้เช้าวันพฤหัสที่ 9 พฤศจิกายน พศ 2566 นะคะ นี่คือแผนการเทรดเช้านี้ ก็เดี๋ยวโค้ชแพมนะคะจะมีการอัปเดตให้กับ VIP ใน